คลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบรองเท้าวิ่ง Daily Trainer ของ Hoka 2 คู่นี้ 2 คู่นี้ คู่นี้ ให้ได้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้างกับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ผมก็จะเอารองเท้าวิ่งนะครับ Daily Trainer 2 รุ่นใหม่ล่าสุดของปีนี้นะครับ จาก Hoka นะจากแบรนด์ Hoka มาเปรียบเทียบให้ฟังถึงข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง 2 รุ่นนี้แล้วก็รวมไปถึงคู่ไหนเหมาะกับใคร character แต่ละคู่เป็นอย่างไรแล้วใคร น่าจะชอบแบบไหนนะครับ ในมุมของผมนะ ออกตัวตั้งแต่ต้นคลิปครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยติดตามนะครับ ผมเป็นคนที่วิ่งช้านะ วิ่งปกติเนี่ยซ้อมก็อยู่ประมาณ pace 7 7ครึ่งถึง 8 เลยด้วยซ้ำนะครับ ไปลงรายการก็ประมาณสัก6ครึ่งถึง 7 อ่ะประมาณนี้นะครับ ทั้งชีวิตนี้ก็10 กิโล sub 1ได้ครั้งเดียวนะ เพราะนั้นก็จะเป็นสไตล์แบบนักวิ่งชิวๆอย่าเรียกว่านักวิ่งเลยครับ เป็นคนที่ชอบวิ่งแล้วกัน แล้วก็ชอบรองเท้าวิ่งนะครับ ก็เลยจะเอา 2 คู่นี้มาเล่าให้ฟังนะครับ นั่นก็คือ HOKA MACH 6 นะครับ และ HOKA SKYFLOW นะครับสองคู่นี้จะเหมือนตรงไหนแตกต่างกันอย่างไรบ้าง แล้วใครจะเหมาะกับใครเชิญรับชมได้จากคลิปนี้เลยครับ เริ่มจากสเปคแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมได้ทำคลิปแกะกล่องอะไรเอาไว้ต่างๆ แล้วลองลงไปดูข้างล่างได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้วยนะครับ เริ่มจากบริเวณ upper นะครับ upper ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับคำว่าเหมือนกันคือวัสดุเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นวัสดุเอกลักษณ์ของ Hoka เลยก็ได้นะครับ จะชื่อว่า Krill Jacquard Mesh นะครับ เหมือนกันในแง่ของวัสดุนะครับ แต่ว่า หน้าตา ดีไซน์ต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ตัว Mach 6 เนี่ยจะเป็นแบบ 2 ชั้นเหมือนกัน แต่ว่าด้านบนนะครับเขาจะเป็นตะข่ายแบบตะข่ายห่อหุ้มเป็นทีๆอะครับ เป็นเหมือนแหไม่รู้จะเรียกว่าอะไร หุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันจะมีการมีบางกว่า บางกว่า แล้วก็โปร่งแสงกว่าเจาะรูระบายอากาศให้เห็นชัดเจนนะครับ ขณะที่ตัว upper ของ Skyflow เนี่ยเป็น Jacquard Mesh ก็จริงนะครับ 2 ชั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบหนานะครับ หนานุ่มแล้วก็ถ้าสังเกตนะครับ มันจะแบบไม่ค่อยโปร่งแสง จะแบบไม่ค่อยเห็นการระบายอากาศนะ หมายถึงว่ามันจะไม่โปร่งแสงเท่า Mach 6 นะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของการ สวมใส่ก่อน ทั้งสองคู่นี้เป็น 2E ทั้งคู่นะครับ หน้าเท้ากว้างแบบ wide ทั้งคู่ สวมใส่ผมกลับมีความรู้สึกว่า Skyflow เนี่ยโปร่งกว่ากว้างกว่าในแง่ของการสวมใส่นะครับ คือด้วยตัว Mach 6 นะครับ มันจะหลังคาเท้ามันจะเตี้ยกว่านะครับ แล้วก็มันแบบอ่อนอะupper มันจะเป็นผ้ายืดหยุ่นอย่างนี้นะครับ ขณะที่ Skyflow มันจะเป็นรูปทรงนะครับ แล้วก็โค้งขึ้นมาอย่างนี้เลย ผมว่ามี feel คล้ายๆกับ Cielo เหมือนกันนะ ที่มันจะขึ้นเป็นโครงโค้งๆนะ เพราะฉะนั้นเวลาสวมเท้าเข้าไปเนี่ย ผมเป็นคนเท้ากว้างก็จริงนะครับ แต่คิดว่า Mach 6 เนี่ยผมใส่แล้วพอดี กว้างแบบสบายกำลังดีนะครับ แต่สำหรับ Skyflow เนี่ย โล่งเลยนะ รู้สึกว่า เหลือๆเพราะฉะนั้นถ้าใครที่หน้าเท้าปกติก็เลือกหน้าเท้าดีนะครับ จะได้ไม่พลาดนะ แต่ผมใส่ 2E ก็รู้สึกสบายนะครับ ที่สำคัญผมมีความรู้สึกว่า ช่วงปลายเท้าด้านหน้าที่เหลือเนี่ย หมายถึงว่าใส่เข้าไปแล้วนะครับ Skyflow ผมว่ายาวกว่านะ ไม่ได้วัดเพื่อเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะ เอาเป็นความรู้สึกของผมที่ใช้สวมใส่นะ ผมว่า Skyflow อ่ะผมเหลือปลายเท้าเยอะกว่า Mach 6 นะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ Skyflow ก็เลยรู้สึกแบบว่า โปร่งโล่งใหญ่กว่านะครับ โอโถงนะ เหมือนอันเนี้ยเหมือนผมขับรถสปอร์ตอะและเนี่ยเหมือนขับแบบพวกรถ G63 รู้จักไหมเนี่ย หรือว่าแบบเป็นรถ SUV หลังคาสูง หลังคาโปร่งใหญ่ๆอะครับแตกต่างกันนะ เรื่องการระบายอากาศนะครับ เท่าที่ลองแล้วผมว่า Mach 6 ระบายอากาศได้ดีกว่านิดหน่อย คือถึงแม้ว่า Skyflow จะดูหนาทึบอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะการระบายอากาศก็ไม่ได้แย่นะ วิ่งนานๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนสะสมมาก แต่ถ้าเทียบ 2 รุ่นเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการระบายอากาศแล้ว Mach 6 จะทำได้ดีกว่า Skyflow นั่นเองครับ มาถึงเชือกเหมือนกันนะ เชือกเหมือนกันก็ไม่ได้พูดเยอะแล้วกันนะครับ เป็นเชือกสไตล์ Hoka แหละเนาะ แล้วก็ จะมีความรู้สึกว่าเชือกของ Skyflow จะยาวกว่า นะครับ จะมีความยาวกว่านั่นเองนะครับ ข้ามไปเร็วเลยแล้วกัน ลิ้นรองเท้าเป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ตัว Mach 6 เนี่ยจะเป็นแบบบางนะครับ แบบบางแล้วก็มียึดติดกับตัวรองเท้านะครับ แล้วก็บุฟองน้ำแค่ตรงนี้ บุฟองน้ำกลมๆเล็กๆ แค่ตรงหลังเท้านิดเดียวเลย กลมๆนะครับ แต่ว่าเป็นแบบบางเลยนะ ขณะที่ Skyflow เนี่ยมันจะเป็นแบบหนาเลย หนานุ่มนะครับ บุฟองน้ำทั้งแผ่นหนานุ่มเลยนะครับ หนามาก ไม่ได้หนาแบบมากเวอร์นะ แต่ก็คือหนาแหละแล้วก็ยึดติดกับตัวรองเท้าเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของ การใช้งานการสวมใส่แล้วจริงๆอ่ะตัว Skyflow ก็จะรู้สึกว่านุ่มนวล support มากกว่านะครับ รู้สึกว่า กระชับกับตัวหลังเท้ามากกว่านะครับ ขณะที่ตัว Mach 6 เนี่ยมันจะออกแนวซิ่งๆเนาะลิ้นบางๆเหมือนตัวแข่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะรู้สึกว่าสบายเบาสบายมากกว่านะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ เป็นข้อแตกต่าง ตัว Heel Counter นะครับ Heel Counter ความหนาของฟองน้ำผมว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่ว่าวัสดุที่ห่อหุ้มบริเวณรอบ Heel Counter ต่างกันนิดนึงนะครับ ตัว Mach 6 เนี่ยจะเป็นแบบลื่นๆซิลๆหน่อยนะครับ เป็นแบบวัสดุแบบเหมือนไหมๆหน่อย ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะแล้วก็บุฟองน้ำมา ประมาณหนึ่งนะครับ ขณะที่ Skyflow เนี่ยวัสดุภายในเนี่ยจะเป็นแบบลักษณะแบบสากๆนะ วัสดุเป็นแบบรู้สึกว่า มี texture ที่สากกว่านะครับ ก็จะยึดติดกับถุงเท้ามากกว่า ความหนาผมว่า พอๆกันนะ พอๆกันเลยนะครับ Skyflow อาจจะหนามากกว่านิดนึงนะครับนิดนึงแล้วก็การล็อกกระชับข้อเท้าเนี่ยด้วยความที่วัสดุตัว texture ของตัว Heel Counter Skyflow อะครับมันจะเป็นแบบสักๆนิดนึงครับเพราะฉะนั้นมันจะรู้สึกว่าเกาะถุงเท้ามากกว่านะครับเวลาใส่แล้วก็รู้สึกว่าฮึบนะเหมือนเข้าเป็นรถถังอะปุ๊บมากกว่านะครับก็อาจจะแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับตัวนี้มันก็จะเบากว่า Mach 6 นะด้านหลังนะครับตัวนี้เขียน Mach 6 นะครับด้านหลังของ Skyflow ก็เขียนว่า Skyflow ถูกต้องแล้วล่ะจะเขียน Mach 6 เหรอ แต่อักษรเท่นะผมชอบแล้วก็ตัวนี้จะมี pull tab นะมี pull tab มาให้ช่วยในการใส่นะครับแต่ Mach 6 ไม่มีนั่นเองนะ ตัว Mach 6 เนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มี reflect สะท้อนแสงเลยนะรอบๆ body นะครับก็จะไม่ได้มีสะท้อนแสงเลยนะครับขณะที่ Skyflow มีนะ มีหลายจุดด้วยนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ตรงเนี้ยก็สะท้อนแสงนะตรงแถวบริเวณขอบรูร้อยเชือกนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเป็น reflect เช่นเดียวกันนะครับก็ ตรงนี้ดิ หลายจุดนะก็เวลาวิ่งก็จะรู้สึกว่าในช่วงกลางคืนนะครับหรือว่าช่วงเช้ามืดอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มความปลอดภัยมากกว่า Mach 6 นั่นเองอาจจะเป็นจุดเล็กๆนะครับแต่ว่าหลายคนบางทีอาจจะไม่ได้ใส่เสื้อ ที่มี reflect อะไรเงี้ยครับรองเท้ามันก็ช่วยได้นะ เราไปเจาะลึกกันยัน soft insole นะครับ insole ของ Mach 6 นะครับสีแดงอันเนี้ยจะมีเจาะรูระบายอากาศด้วยนะ เห็นไหม เห็นชัดไหมครับเขาจะเจาะรูระบายอากาศบนเนี้ยพรุนๆเลยรอบเลยนะครับขณะที่ของตัว Skyflow ไม่มีนะ นะ Mach 6 มีเจาะรูนะครับ Skyflow ไม่มีนะครับแล้วก็ความหนา เป็นความหนาผมว่าเท่ากันเป๊ะ แทบจะเป็นชิ้นเดียวแทบจะเหมือนกันเลยอ่ะ แทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับความหนาเท่ากันเพียงแต่ว่า Mach 6 เนี่ยเจาะรูระบายอากาศ รูปทรงเดียวกันเลย เหมือนจะเป็น insole ตัวเดียวเลยเป็น soft ตัวเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวผมลองวางหน่อยสิ แต่นิดนึงครับ <laughs> นะนิดนึงคือ บริเวณตรงเนี้ยของตัว Skyflow จะสูงขึ้นมามากกว่านะฮะตรงเนี้ยนิดนึง เนี่ยตรงเนี้ยจะสูงขึ้นมามากกว่านะครับก็ ดีแตกต่างกันไปแล้วกันนะครับแล้วแต่คนชอบเนาะตัวนี้ก็จะสกรีน Mach 6 กับ Hoka Skyflow นั่นเองเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับคือเมื่อเราถอด insole ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับตัว Skyflow เนี่ยจะเจอเป็นแผ่นโฟมบางๆอีกหนึ่งแผ่นนะที่มันจะนุ่มๆหน่อยนะซับเขาเรียกว่าอะไร support มากขึ้นนะครับขณะที่ Mach 6 เนี่ยจะเป็นแบบแข็งๆเลยนะครับก็ มี in detail นิดนึงนะถ้าพูดถึงเขาเรียกอะไรอะเรื่องวัสดุ ต่างๆเนี่ยผมว่า มันไปทางเดียวกันนะแต่ว่าในมุมผมคิดว่า Skyflow จะดูพรีเมียมกว่า Mach 6 นิดหนึ่งนะครับ มาถึงพระเอกของรองเท้า 2 คู่นี้นะครับนั่นก็คือ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนั่นเองนะครับพื้นโฟมชั้นกลางเป็นวัสดุเดียวกันนะครับก็คือเป็นโฟม EVA ที่ขึ้นรูปแบบ Super Critical นะครับก็จะมีความนุ่มนุ่มแน่นนะครับนุ่ม firm นะครับขึ้นรูปเหมือนกันนะครับแต่ว่าดีไซน์ต่างกันนะผมจะให้สังเกตตัว Mach ก่อนตัว Mach จริงๆเนี่ยสังเกตว่ามันก็จะเล่นลวดลายนะครับมีลายเส้นอะไรต่างๆแต่ว่าเหมือนจะขึ้นเป็นชิ้นเดียวชัดๆเลยนะครับเป็นชิ้นเดียวไม่ได้เป็นแบ่งชั้นนะขณะที่ Skyflow เนี่ยมันจะดูแบบอ้วนกว่าหนากว่านะครับตัวเนื้อโฟมหนากว่าแบบชัดเจนนะครับแล้วก็ดูเหมือนแอบแบ่งชั้นอ่ะ เหมือนจะมีคาร์บอนนะแต่ไม่มีนะครับเป็นไร้แผ่นทั้งคู่นะหนากว่านะครับทั้งข้างนอกข้างในเลยนะครับข้างใน ให้ดู Mach 6 ก่อนนะครับแล้วก็ดู Skyflow ดู Skyflow ดิใส่แล้วแบบเหมือนรถถังจริงอ่ะ คือโฟมหนามาอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นชั้นซ้อนอีกนะเพราะนั้นข้อหนึ่งที่ทำได้ดีทั้งคู่นะครับก็คือเรื่องความมั่นคงนะครับความมั่นคงเนี่ยดูจากตัวโฟมที่หนานะครับภายในมีตัวชิ้นส่วนที่มันค่อนข้างขึ้นมา support ตัวอุ้งเท้าเนี่ยและที่สำคัญคือ Hoka แทบทุกรุ่นนะครับนี่ มันเร่อเลยเนาะตัวเท้าอ่ะช่วงวางเท้ามันกว้างมากกว้างทุกส่วนนะครับตั้งแต่หน้าเท้ากลางเท้าส้นเท้านะครับแต่ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ ตัว Mach 6 อ่ะด้านหน้าผมว่า เทียบให้ดู ด้านหน้าเท่าๆกันนะความกว้างไม่วัดนะเอามาประกบกันให้ดูเลยส่วนตรงกลางเนี่ย Mach 6 จะแคบกว่าตรงนี้นะครับ Mach 6 จะแคบกว่า Skyflow นะครับแล้วก็ส้นเท้าเช่นเดียวกันนะด้านหน้าที่ลงเท้าเนี่ย ผมว่ากว้างเท่ากันแต่ว่าตั้งแต่ ลงตรงกลางจนถึงส้นเท้าเนี่ยผมว่า Skyflow กว้างกว่านะครับแต่ความมั่นคงบอกเลยไม่ต่างกันนะครับทีนี้เรื่อง drop นะเรื่อง drop แล้วก็ stack height Mach 6 เนี่ยส้นเท้า 37 หน้าเท้า 32 นะครับ 37 กับ 32 drop 5 นะครับขณะที่ Skyflow หนากว่าแน่นอนสูงกว่านะครับส้นเท้า 40 นะครับด้านหน้า 35 นะครับก็ drop 5 มิลลิเมตรเท่ากันรองเท้า 2 คู่นี้ drop เท่ากัน character ในการลงเท้าผมว่าเหมือนกันนะครับนอกจาก drop เท่ากันนะครับรูปทรงก็เหมือนกันนะครับเป็นทรง Meta Rocker นะครับก็คือจะโค้งเหมือนกันนะครับโค้งเชิดเหมือนกันให้ดูเนาะเพราะฉะนั้นสไตล์ character ในการวางเท้าเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ feeling ในการวิ่งจริงๆเนี่ย ตัว Mach 6 เนี่ยผมยังมองว่า มันมีความเขาเรียกอะไรอะความมัน สไตล์การวิ่งเนี่ยจะเป็นการตบไปตบไปนะครับกดแล้วก็ไปนะครับมันจะยุบตัวน้อยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ด้านหน้ามันแค่ประมาณ32นะครับแล้วก็ น้ำหนักเบาด้วยน้ำหนักเบากว่านะครับคู่นี้ถ้าเป็น Mach 6 ไซส์ 9 US จะอยู่ที่ประมาณ 237 238 นะครับมันเลยจะเป็นสไตล์ตบไปนะครับ ขณะที่ Skyflow เนี่ย เป็นโฟมเดียวกันก็จริงแต่ว่ามีความหนากว่านะครับเวลาเหยียบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเด้งกว่าเลย เวลาในวิ่งใน pace แบบเริ่มวิ่งใน pace แบบเฉลี่ยเท่าๆกันเนี่ยผมว่าตัว Skyflow เนี่ยเด้งกว่า อาจจะโฟมหนากว่าด้วยหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าสัมผัสได้ถึงความ ถีบแล้วมันก็เด้งดึงเด้งดึงอ่ะขณะที่ตัว Mach 6 จะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเด้งแต่มันจะเป็นสไตล์ตบกลิ้งไปนะครับตบแล้วก็ไหลๆไปแต่ตัวเนี้ยยังมีสไตล์แบบ เด้งไหลเด้งไหลไปมากกว่านะครับน้ำหนัก พูดถึงน้ำหนักต่างกันเยอะนะครับ Skyflow ไซส์ 9 US นะครับหนักอยู่ที่291กรัมผมชั่งเครื่องชั่งของผมนะ291 คู่นี้238ประมาณนี้237 238ก็ต่างกันประมาณ50กว่ากรัม คนละเรื่องนะ หนักเลยอย่างที่บอกรถสปอร์ตตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์นะไม่อาจจะไม่ขนาดนั้นนะเป็นรถสปอร์ตนะครับกับรถถังอ่ะรถ SUV ขนาดใหญ่อ่ะเพราะนั้นการใช้งานก็ต้องต่างกันด้วยถูกต้องไหมครับเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังตอนท้ายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับตัวพื้น เอาโซก็ต่างกันนะครับมียางเหมือนกันแต่ว่าตัว Mach 6 เนี่ยยางจะ เขาเรียกอะไรบางกว่านะครับบางกว่าแล้วก็ให้มาในจุดที่ พอดีแหละเต็มๆนะครับแต่ว่าบางกว่าแล้วก็ลายยางก็จะเรียบๆนะครับลายยางดอกยางจะเรียบๆขณะที่ตัวSkyflow เนี่ยยางหนามาก นะดอกยางแบบตัวแผ่นยางอ่ะหนาหนาไม่พอลายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรมี traction มีลายดอกยางที่ละเอียดแล้วก็มากกว่านะครับมากกว่า Mach 6 เพราะฉะนั้นเวลาการวิ่งเนี่ยผมรู้สึกได้ครับว่าตัว Skyflow เนี่ยมีการยึดเกาะมากกว่าแล้วก็เชื่อว่าด้วยความหนาของเขาเนี่ยมันน่าจะ ทนทานนะครับทนทานมากกว่า Mach 6 นะครับในข้อนี้ก็เลยบอกได้เลยว่า Outsole เนี่ย ถ้าพูดถึงนะ Skyflow เกาะกว่าแล้วก็ทนกว่านั่นเองนะ ทีนี้มาดูในแง่การใช้งานกันบ้างนะครับก็ผมคิดว่า สองคู่นี้น่าจะแตกต่างกันแบบชัดเจนเหมือนกันนะครับถึงแม้มันจะเป็นรองเท้า Daily Trainer เหมือนกันนะครับแต่ว่า อย่าง Mach 6 เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับได้ในประมาณ ทุกระยะนะครับวิ่งช้าๆชิวๆวิ่งได้นะครับวิ่งเร็วขึ้นมาหน่อย tempo นะครับ pace 5 6 หรือว่าจะ interval ลงคอร์ดก็พอไหวนะก็พอไหวแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เด้งส่งเหมือนพวกรองเท้าที่มีแผ่นแต่ถ้าเพื่อนๆที่กำลังมองหารองเท้าที่จะเอาไปวิ่งรองเท้าไร้แผ่นอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ก็ทำได้ดีนะทำความเร็วได้ดีกว่านะครับแต่สำหรับนี่ Skyflow เนี่ยผมมองว่าเหมาะกับคำว่า Daily Trainer จริงๆ เป็นรองเท้าที่เหมาะจะหยิบมาซ้อมจ็อกกิ้งได้เลย เอามาใส่เดินก็ได้ หน้าตาก็ดีนะครับ หน้าตาก็ดีเนาะคือถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมว่าความเป็นถ้าเอาไปใส่เดินเล่น หรือว่าใส่เดินเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ย ผมในมุมส่วนตัวนะ ผมชอบ Skyflow มากกว่า สมมติไปใส่เที่ยวนะครับ แล้วก็การเดินอะไรต่างๆเนี่ยความหนาตัวลิ้นรองเท้า ความหนาของโฟม ตัวพื้นที่มันมีบุ ฟองน้ำบุโฟมอีกเนี่ยมันทำให้สบายกว่านะครับ เดินสบายกว่าเดิน แล้วก็รู้สึกว่า สบายเท้ากว่า Mach นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่จะเอาไปเดินออกกำลังกายเนี่ย ผมมองว่า Skyflow ก็ตอบโจทย์มากกว่านะครับ วิ่งได้จ็อกกิ้งได้นะครับ วิ่งขึ้นเร็วขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับ เร็วขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมว่าสัก6เนาะ pace 6อย่างเงี้ยหรือว่า 5 ก็น่าจะพอไหวอยู่ เพราะว่าพอวิ่ง pace ประมาณแบบลองวิ่งกดประมาณ pace 5 5 ต้นเนี่ยมันก็ยังมีแรงเด้งจากโฟมอะครับแต่ว่ามันต้องไม่นานมากนะ ถ้าวิ่ง pace 5 แล้ววิ่งแบบ half อย่างเงี้ย15 กิโล long run อย่างเงี้ยครับผมว่าก็หนักไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเหมาะกับการซ้อมแบบวิ่งชิวๆ easy ธรรมดา recovery run นะครับหรือว่า อาจจะเป็น long run นะครับ long run วิ่ง long slow distance นะครับวิ่ง LSD ชิวๆยาวๆมากกว่า ก็จะเหมาะกับ อะไรเหมาะกว่า Mach 6 นั่นเอง Mach 6 เนี่ยเอาไว้วิ่งสั้นๆทำความเร็วนะครับ ขณะที่ตัว Skyflow ก็เอาไว้ long run ซ้อมยาวๆได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ easy ชิวๆนะ เพราะนั้นถึงแม้ว่า upper วัสดุมันจะแบบเหมือนกัน หมายถึงว่าเป็นวัสดุประเภทเดียวกันนะครับ โฟมเหมือนกัน แต่ว่า character ต่างๆ น้ำหนักมันก็ดีการออกแบบดีไซน์ต่างๆ ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่เอาไว้ใช้งานคนละประเภทนั่นเองนะครับ มันเลยทำให้เราต้องมีรองเท้าหลาย ๆ คู่ไง มาถึงคำถามสำหรับผู้ที่เริ่มวิ่งมือใหม่จะเลือกคู่ไหนดีนะครับ เราดูกันที่ราคาก่อนนะครับสำหรับ Mach 6 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับ Skyflow นะครับ ราคา 6,290 Skyflow แพงกว่า 300 บาท300 บาทสิ่งที่ได้มาได้อะไรบ้าง ได้โฟมที่หนาขึ้น โฟมปริมาณเยอะขึ้นหนาขึ้นนะครับ กว้างขึ้น ตัวยางที่กว้างขึ้นนะครับ วัสดุที่ ในมุมส่วนตัวเนี่ยถ้าผมมองนะวัสดุผมว่าวัสดุของ Skyflow อ่ะจะดูดีกว่านะครับจะดูหรูกว่านะครับหน้าตาสัมผัสอะไรนะครับแต่อย่างที่บอกแหละการออกแบบมันออกแบบมาผมว่ามันใช้งานคนละประเภทอ่ะก็แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะฉะนั้นมือใหม่ที่จะเริ่มวิ่งเนี่ย ได้ทั้งคู่นะได้ทั้งคู่แต่ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่างบประมาณถึงนะ Skyflow ก็น่าสนใจใครที่เอามาเริ่มเดินเริ่มวิ่งนะครับใช้วิ่งช้าๆชิวๆเนี่ยผมว่าตัว Skyflow น่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่า ถ้าใครที่แบบเอ้ยรู้สึกว่ารองเท้ามันหนักอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าใส่แล้วมันหนักมันหน่วงอะไรเงี้ยก็ Mach 6 ก็ตอบโจทย์ได้มือใหม่ผมว่าใช้ได้ดีด้วยนะครับ2คู่นี้แล้วแต่คนชอบเลยใครเน้นเบาๆนะครับเน้นตบไปตบไปเนี่ยก็ไป Mach 6 นะครับใครที่ชอบแบบนุ่มแน่นเด้งๆหน่อยนะครับแล้วก็เน้นความ support ใส่แล้วสบายนะครับใส่แล้วรู้สึกว่าปลอดภัย <laughs> ผมใช้คำนี้ตัวHOKA Mach เอ้ย Hoka Skyflow โอ้ยงงแล้ว Hoka Skyflow เนี่ยเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ผมใส่วิ่งแล้วรู้สึกปลอดภัย ปลอดภัยตรงไหนคือมันหนานุ่มห่อหุ้มเท้าเราไปหมดเลยนะครับการลงเท้าแต่ละว่าย่างก้าวเนี่ยโหบอกได้เลยว่าผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มนะ Skyflow เนี่ย ไม่มีทางพลิก ไม่มีทางที่เท้าจะพลิกได้เลยนะบอกเลยว่าใส่แล้วรู้สึกปลอดภัยแต่ถ้าตัว Mach 6 ก็จะใส่แล้วก็เน้นความเร็วความสนุกความมันหน่อยละกันก็เลือกให้ดีแล้วกันนะครับเลือกให้เหมาะสมผมก็มีหน้าที่มาถ่ายทอดเล่าให้ฟังในมุมความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับถามผมว่า จะเลือก ถ้ามีคู่เดียวจำเป็นจะต้องมีรองเท้าวิ่งไว้คู่เดียวเลยจริงๆนะครับคู่เดียวเลยถ้าให้เลือก2คู่นี้นะครับผมว่า Mach 6 จะตอบโจทย์กว่าเพราะว่ามันครอบคลุมได้หลากหลายนะครับแต่ถ้ามีรองเท้าหลายๆคู่อยู่แล้วนะครับมีรองเท้าที่เอาไว้ซ้อมทำความเร็วมีอาจจะเป็นแบรนด์อื่นหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับอย่างผมเนี่ยถ้ามีแบบ มีคู่อื่นที่อาจจะชอบมากกว่า Mach 6 แล้วเนี่ยณตอนนี้ผมต้องยกให้ Skyflow ลิ้นพันเอาใหม่ นะชั่วโมงเนี่ยผมต้องยกให้ Skyflow นะครับเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่แบบกึ่งๆ Support อะที่ดีที่สุดอีกคู่หนึ่งเลยนะครับของปีนี้ ปีนี้บอกเลยว่า Hoka ดูเดือดมากตั้งแต่ต้นปีนะ มารัวๆเลยตั้งแต่แบบอะไรอะ Cielo X1 นะครับโห Skyward X นะครับ Mach 6อะไรนี่ Skyflow นะครับเดี๋ยว Rincon 4 มาMach X2 โอ้ยเต็มไปหมดนะครับปีนี้ รองเท้าวิ่งดูเดือดจริงๆนะครับดูเดือดจริงๆก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกเลยว่า2คู่นี้ ผมชอบทั้งคู่นะแต่แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกคู่ไหนดีทั้งคู่แน่นอนนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีบ้างหรือไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้างแบบ Papziza เหนื่อยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่อดทนรับชมคลิปยาวๆนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ